สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้พบกันอีกเช่นเคยครับผม เช้านี้เรามีนะโดรนนะที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆนะ สำหรับน้องๆหนูๆนะหรือว่าผู้ริเริ่มนะที่จะทำการบินโดรนนะในระบบ จี พี เอส นะ ในส่วนของ โดรนรุ่นนี้ก็จะเป็นอ่า sg นะ หนึ่งศูนย์เจ็ดนะมอเตอร์ brushless นะ ก็จะให้กระเป๋าเป็นเซตมาแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในของตัว กระเป๋ากันนะอ่า เนี่ยเปิดออกมาก็จะพบในส่วนของตัวโดรนนะรีโมท แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ ในส่วนของ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่า ที่ล็อกนะ ตัวนี้เป็นที่ล็อกมือถือนะ ในส่วนของการจับมือถือนะเนี่ย จะใส่ตรงนี้เลย อ่าโอเค ก็ จะเป็นในส่วนของ ที่จับมือถือนะตรงส่วนนี้นะเพื่อทำการบินนะบันทึกภาพ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะในส่วนของคู่มือนะครับเพื่อนๆคู่มือนะให้สแกน คิว อาร์ Code นะ หรือว่าพิมพ์เข้าไปที่ Play Store ก็ได้นะ ในส่วนของการดาวน์โหลดแอปนะ อุปกรณ์ที่แถมมาก็นะจะมีในส่วนของสายชาร์จนะ ใบพัดนะใบพัดสำรองนะและไขควงนะในส่วนของอะไหล่นะ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะคู่มือการใช้งานนะในส่วนของโดรนนะ sg หนึ่งศูนย์เจ็ด Pro นะ gps Smart Drone นะ ห้าจี Wi-Fi นะ ระบบ จี พี เอส ในส่วนของคู่มือนี้ก็จะมีอ่า คิว อาร์ Code นะ ในระบบ Android และ iOS นะบอกวิธีนะวิธีการเชื่อมต่อนะบอกวิธีการเชื่อมต่อการเล่นนะตำแหน่งของอุปกรณ์ตำแหน่งของปุ่มต่างๆที่ใช้งานนะ ในส่วนของการใช้งานการขึ้นบินนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโดรนนะครับส่วนของตัวโดรนก็อ่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรานี้ออก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวโดรน นะกางขาออกมาแบบนี้ อ่ะโอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะ เป็นโดรนไซส์เล็กนะไซส์มินินะมอเตอร์ brushless นะตัวนี้กล้อง สี่ เค นะครับเพื่อนๆในส่วนของแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ ที่ให้มานะเพื่อนๆ จะเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะเพื่อนๆ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ สามพัน มิลลิแอมป์นะ ระยะเวลาในการชาร์จก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ ระยะเวลาในการบินก็ นะสามารถบินได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะของการบินของแต่ละคนด้วยนะครับ แรงลมนะ ลักษณะของการบิน ในส่วนของรีโมทก็จะมีขาจับนะฮะนะ สามารถจับกระชับมือนะ ในส่วนของรีโมทนะ อุปกรณ์บังคับ จากการทดสอบนะ โดรนรุ่นนี้นะ ความสูงเขาทำได้นะ อยู่ที่นะ จากที่ทำการทดสอบไปหนึ่งครั้งนะ ความสูงสามารถทำได้อยู่ที่ สามร้อย เมตรนะเพื่อนๆ ระยะบินไกลอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตรนะ ตามสเปคนะ แต่ผม เผลอบินไปที่พัน พันห้าร้อย เมตรได้นะ เมื่อวันก่อนนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในสถานที่โล่งนะ ไม่มีสิ่งบดบังนะ หรือว่าคลื่นสัญญาณนะรบกวน โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในส่วนของการเชื่อมต่อ เบื้องต้นนะ เพื่อนๆ ขออนุญาตเก็บนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ การเชื่อมต่อ เบื้องต้นกัน นะ อันดับแรกก็ให้เปิดสวิตช์ที่นะตัวโดรนนะกดลงไปตรงนะท้ายโดรนนะแบตเตอรี่ตรงนี้โอเค เนี่ยมีเสียงดังนะ อ่าโอเคเปิดสวิตช์ที่รีโมทนะ นะ รีโมทเขาก็จะเป็น หน้าจอดิจิตอลแบบนี้จะบอกสถานะนะคลื่นนะสัญญาณอยู่ในโหมดอ่า จี พี เอส นะความสูงความไกลนะ อยู่ในโหมดไหนนะโหมด โหมดหนึ่งโหมดสอง <coughs> บอกระดับแบตเตอรี่ที่ตัวโดรนนะ แบตเตอรี่ที่รีโมทนะ หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะให้เข้าไปที่ Wi-Fi นะเพื่อนๆเข้าไปเชื่อมต่อนะ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะ เนี่ย เอช เอฟ จี พี เอส ห้า จี นะตัวนี้เนี่ยให้ทำการเชื่อมต่อนะ โอเคหลังจากเชื่อมต่อแล้วให้เข้าไปที่แอปนะ ให้เข้าไปที่แอปนะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ตั้งค่าให้เข้าไปตั้งค่านะ ตรงรูปฟันเฟืองนะด้านซ้ายนะ ฝั่งนี้นะ แล้วกดมาที่ Play นะ เนี่ย โอเค ตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้กล้องนะ กล้องความคมชัดของ เขาจะอยู่ที่ สี่ เค นะเพื่อนๆ ในส่วนของ ความคมชัดนะ ตามที่แจ้งมานะ ในส่วนของการบันทึกวิดีโอก็อาจจะอยู่ที่นะประมาณสัก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะ ให้เข้าไปตั้งค่าที่ Setting นะเพื่อนๆ โอเค ในส่วนของ นะหน้าจอนะ หน้าจอ ที่นะ มือถือนะ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะบอกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว unlock นะ start motor นะ อ่า เห็นลูกศรอันที่สองนี่ก็จะเป็นขึ้น auto ลง auto นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นลูกเล่นนะของโดรน sg หนึ่งศูนย์เจ็ด นะ ตัวนี้จะอ่า สามารถนะซูมได้นะเพื่อนๆ มีโหมด music นะ โหมดอ่า speed นะ ตัวนี้สามารถปรับ speed ได้นะ มีสอง speed นะ ในส่วนของ นะ การบินติดตามตัวนะ บินรอบวัตถุนะอ่า Google Map นะ บอกระบุตำแหน่งนะ ของพิกัดของโดรนนะ ว่าอยู่ตรงไหนนะ ในโหมดของฟิลเตอร์นะ โหมดของฟิลเตอร์ แล้วก็ในโหมดของ นะการปรับ กล้องนะ ขึ้นลงนะ แผนกล้องขึ้นลงนะ ก็จะมีในระบบของโดรน จี พี เอส มาให้อยู่แล้วนะเพื่อนๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องไปทดสอบนะ ทดลองบินนะ ใช้งานในโหมดต่างๆ ถัดมาก็จะบอกความสูงความไกลนะของตัวโดรนนะ จะเป็นตัวเลขบอกนะ ถัดมาก็จะเป็นอ่าวิดีโอนะ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะ อ่า ปุ่ม back to home นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าปุ่ม stop นะ ด้านขวามือล่างก็จะเป็นอ่าในส่วนของ Google Map นะ โอเค ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ ในส่วนของ อ่า ลูกเล่นนะ ที่หน้าจอนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นบินนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบนะ ขึ้นบินนะ เก็บภาพบางส่วนนะ มาฝากเพื่อนๆนะ ในส่วนของการถ่ายทำวันนี้ก็จะมีนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ตอนนี้ฝนเริ่มจะมีลงไปปลอยนะ ลงไปปลอยมาแล้ว แต่เราก็จะทำการบินให้เพื่อนๆดูนะ นิดนึง ในส่วนของ ราคานะอ่าแจ้งราคาไว้นิดนึง โดรนรุ่นนี้ก็อ่า ราคาก็อยู่ที่หลักพันนะเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณ สองพัน ปลายๆนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ในส่วนของ เอส จี นะหนึ่งศูนย์เจ็ดนะมอเตอร์ brushless โอเค ต่อไปเรามาดูวิธีการขึ้นบินกันเลยนะครับเพื่อนๆอันดับแรกให้เปิดสวิตช์ที่ตัวโดรนนะ เนี่ยกด แช่ลงไปฮะโอเค เปิดสวิตช์ที่รีโมทนะ ให้เข้าไปที่ Wi-Fi นะให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ให้เข้าไปเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย เอช เอฟ gps ห้า จี นะครับเพื่อนๆให้ทำการเชื่อมต่อนะ แล้วเข้าไปที่แอปนะ เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ Drone นะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ตั้งค่าให้เข้าไปตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยในส่วนของการตั้งค่านะ เข้าไปที่ Setting ก่อนนะ โอเค หลังจากนั้นให้กดนะ Play นะตรงนี้ ด้านขวามือเนี่ยภาพมาแล้วนะครับ ปรับกล้องลงนิดนึงกล้อง ชี้ขึ้นอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ภาพมาแล้วนะระหว่างนี้ให้เพื่อนๆรอสัญญาณดาวเทียมขึ้นก่อนนะครับอย่างน้อยสักสิบดวงขึ้นไปนะ เพื่อความแม่นยำนะในการบินนะ เขาจะได้จดจำพื้นที่นะในกรณีที่ return นะ กลับมาลงจอดนะ ตามจุดเป้าหมายที่ทำการปักหมุดไว้นะครับ โอเค อ่ะตอนนี้ดาวเทียมนะ แจ้งไว้นะ อ่าที่หน้าจอนะ สถานะแจ้งไว้ที่สิบหก สิบเจ็ดดวงแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นบินนะ ระหว่างถ่ายทำนี้ก็จะมี อากาศนะท้องฟ้าครึ้มนะฝนใกล้จะตกนะ มีฝนปล่อยๆลงมานะ แต่ก็จะทำการทดสอบนะบินนะ ลักษณะของการบินให้เพื่อนๆดูนะ ว่าเขาจะนิ่งและ เสถียรแค่ไหนในส่วนของโดรนนะ sg หนึ่งศูนย์เจ็ดนะ มอเตอร์ brushless โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ขึ้นบินนะเก็บภาพบางส่วนนะมาฝากเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะไปไวนิดนึงโอเคให้สตาร์ทมอเตอร์นะเนี่ยฉีก เฉียงออกมาแบบนี้ มอเตอร์เขาก็จะทำงานนะ โอเค เดี๋ยวเราจะยกตัวขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยหลังจาก take off ขึ้นมานะ เขาก็จะลอยตัวนิ่งๆนะ อยู่กับที่นะ ในส่วนของการถ่ายทำเช้านี้นะอากาศครึ้มนะ ตอนนี้เริ่มจะมีฝนนะปล่อยๆนะ ท้องฟ้าปิดนะแต่ก็ยังสามารถทำการบินได้นะเพื่อนๆ แต่อย่าไปบินไกลนะ ระหว่างที่อากาศครึ้มนะ ก็มีข้อจำกัดของการบินอยู่นะในส่วนนี้ผมจะทำการ บินให้ดูคร่าวๆก่อนนะ โอเค ยกตัวขึ้นไปครับ